แร่ทองคำที่จังหวัดพิจิตรนะคะล่าสุดค่ะชาวบ้านที่อยู่โดยรอบของเหมืองแร่รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงอย่างจังหวัด เพชรบูรณ์และพิษณุโลกนะคะได้เข้ายื่นหนังสือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้มีการพิจารณาและมีคำสั่งมอบหมายให้สถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์เป็นหน่วยงานกลางตรวจพิสูจน์หาสารโลหะหนักที่ปนเปื้อนในร่างกายของชาวบ้านนะคะเราจะไปติดตามความคืบหน้ากับคุณธัญพิสิษฐ์เลิศบำรุงชัยรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ขอบคุณครับคุณณภัทรคุณนิติรัตน์คุณสัตคุณครับแม้ว่ายังไม่มีใครยืนยันได้นะครับว่าผลกระทบด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นกับประชาชนรอบเหมืองทองจังหวัดพิจิตรมีความเชื่อมโยงกับการทำเหมืองทองหรือไม่แต่ว่าความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบมีสารโลหะหนักในร่างกายก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีขึ้นในหมู่บ้านนะครับขณะเดียวกันชาวบ้านยังพบอีกนะครับว่าหลังมีการขอคืนพื้นที่ที่เป็นที่เลือกสวนไร่นาของชาวบ้านกลับไปเป็นป่าไม้ที่ดินผืนดังกล่าวกลับถูกรัฐนำไปให้บริษัทสำรวจแร่เพื่อที่จะที่จะเพื่อที่จะมาทำเหมืองแร่ในอนาคตวันนี้ชาวบ้านจากสามจังหวัดที่อยู่รอบเหมืองทองจึงเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีครับ หลังผลตรวจเลือดของชาวบ้านที่นั่นเกือบสามร้อยคนจากกลุ่มตัวอย่างเจ็ดร้อยคนพบโลหะหนักในเลือดนอกจากนี้ยังพบสารปนเปื้อนในน้ำดินและพืชซึ่งไม่สามารถใช้ดื่มกินได้นะครับมีชาวบ้านเจ็บป่วย วันนี้ข้อเรียกร้องของชาวบ้านก็คือให้นายกรัฐมนตรีสั่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ลงพื้นที่ตรวจเลือดชาวบ้านที่เหลืออีกกว่า หกพัน คน เพื่อเป็นหลักฐานในการรักษาต่อไปครับนางสื่อกัญญาธีรชาติดำรงแกนนำชาวบ้านบอกนะครับว่าผลจากการเคลื่อนไหวของชาวบ้านในห้วงเวลาที่ผ่านมาทำให้มีเสียงปืนดังขึ้นในหมู่บ้านติดต่อกันสองคืนแล้วนะครับโดยที่ยังไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าก็ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว ขณะเดียวกันบริษัทอัครางดแจกจ่ายน้ำเพื่อการบริโภคให้กับชาวบ้านเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมแต่หลังจากที่แต่หลังจากที่มีประชาชนเข้ามาร้องเรียนที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ในวันที่สิบหกก็มีการแจกจ่ายน้ำต่อเช่นเดิมนะครับทั้งนี้บริษัทมีข้อต่อรองโดยให้ชาวบ้านลงชื่อในเอกสารบางอย่างชาวบ้านบางส่วนจึงไม่กล้าเซ็น และเพราะเหตุนี้นะครับชาวบ้านจึงอยากขอให้ทหารมาเป็นผู้แจกจ่ายน้ำแก่ประชาชนเองทั้งหมดและขอให้เข้ามาดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ อีกประเด็นที่ชาวบ้านเป็นกังวลก็คือเรื่องสิทธิในที่ดินทำกินครับชาวบ้านขอให้ทบทวนการเวนคืนที่ดินขออภัยครับชาวบ้านขอให้มีการทบทวนการขอคืนที่ดินกลับไปเป็นป่าไม้โดยพบนะครับว่าพื้นที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะขอบคุณคุณธัญพิสิษฐ์ด้วยนะคะรายงานสดผ่าน สามจี จาก ดี แท็ก ค่ะ
ไปดู